แล้วแหมสมเพชเป็นบ้าเลย
อ้าวพี่เดี๋ยวก็พังโอ้
เฮ้ย ไปติของเขาได้ไง
ชอบเที่ยว
ตบมาสักทีดิ สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่อง เอช ดี Diamond กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็จะมา Reaction Anime Initial D หรือนักซิ่งดริฟท์สายฟ้า อี พี ที่ สิบ กันแล้ว จาก อี พี ที่แล้วที่ โอ้โห แบบแข่งแบบดูเดือดมาก ซึ่งแบบพระเอกเราใส่สุดมากแบบคู่แข่ง จี ที อาร์ กับเหงื่อตกกันเลยทีเดียว วันนี้เราก็จะมาดูกันว่าพระเอกของเราจะชนะภายใน ห้า โค้งแฮร์พินได้หรือเปล่า อันนี้เราก็ต้องมาติดตามกันนะครับ โอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปดูกันเลย ไป
ห้าวินาทีห้า
อืม จากตอนที่แล้ว
สาม สอง หนึ่งไป
ไป นี่ ก็มีพี่น้องทาคาฮาชิติดตามไปนะครับ ตอนนี้ก็ตกกันเลยทีเดียว โดนจี้ตูด
สงสัยเราใช้เบรก เอ บี เอส และคนเลี้ยวหนักๆมาตลอดแน่เลย
เบรกหน้าก็ใช้ไปเยอะ
ไปเร็วกว่า
ยางหน้าหมดแล้ว
บ้าเอ้ย
คุมยากแล้ว
ขึ้นมาซะแล้วสิ
โค้งแฮร์พินห้าอันรวดข้างหน้านั่นแหละฮะที่แกโดนแปดหกนั่นแซงไปนะตรงนี้แหละเป็นจุดตัดสินเลย
ตรงนี้แหละจุดตัดสิน
ตอนอัดระเบิดโค้งแฮร์พิน
โค้งแฮร์พิน
เสียงอะไรอ่ะ ฮะอุ้ยโอ้ยเสียงเบียดกับถนนมาเลยเนี่ย
มาแล้วมาแล้วทุกคน ทุกคนตั้งตารอกันไหมครับ รอดูกันเลย มาแล้วมาแล้ว ตามมาติดๆครับ มาแล้ว
จี้มาติดๆแล้วอ๋อ
แต่ถูกจี้มาแล้ว
ไม่เชื่อเลยอะแต่คาสโตะกระโดดที่ได้ลำบากมันยังไงกันวันเนี่ย
<laughs> เจอผีแปดหก
ว่าเฮ้ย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 
อืมโดนตามจี้
ของแปดหก
โอ้โห
เจ๋งเลย
โอ้โห
เอฟ ซี นี่นะ
ทาคาฮาชิเรียวสเกะ
ฉันเห็นแปดหกแซงทาคาฮาชิเคสเกะที่โค้งแฮพินห้าอันรวดดีแล้วแปดหกนั่นมันเข้าโค้งโดยใช้ท่อระบายน้ำริมถนนเป็นตัวช่วย
มันปิดโค้งในไว้ กะจะไม่ให้แซงจากวงในแน่ๆเลย
เจ้านาคาซาโตะ
อืม
แกจะทำยังไงล่ะแปดหก
ปิดโค้งวงในไว้ไม่ให้แซง
เฮ้ย
โค้งวงนอกก็ไม่ได้ไงเดี๋ยวหลุดโค้ง อ๋อ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรกันเนี่ย เล่นวงนอกเหรอ
<laughs> ปิดวงในเล่นวงนอกเลยเว้ย ไม่เลยโค้งเหรอ โอ้ติดโค้งนอกเลยนะ
มันเข้าโค้งมาแล้ว
โอ้โห
แกอย่ามาดูถูกฉันนะ
โคตรหวาดเสียว
อย่ายอมให้แซงได้วะ
สมกับเป็นสามสองตั้งหลักหลังพ้นโค้งได้เร็วอย่างไม่มีใครเทียบ
แปดหกเยี่ยมกว่านะพี่ ที่จะปล่อยรถไหลผ่านที่แคบขนาดนั้นน่ะ
อีกสามโค้ง ศึกครั้งนี้ได้รู้ผลกันแน่เลย
อีกสามโค้ง อีกสามโค้งกันแล้วทุกคน จะได้เห็นกันแล้ว ตามมา โอ้โห แทบจะไม่เบรกเลยมันอะ โอ
ออกวง้นอกอีกแล้วอ่ะ
คุมวงนอก คุมวงนอก
เฮ้ยหงุดหงิดเว้ย
โอ้
แย่เข้าแย่ออกอยู่ได้ เกะกะลูกตาชะมัดเลย
รู้สึกสามสองจะวิ่งแปลกไปแล้วเนี่ยเจ้านาคาซาโตะสมาธิหลุดไปแล้วล่ะสิเนี่ย
ฮะ
เจ้าไปนะเคสเกะแปดหกกำลังจะแซงมาแล้วล่ะ
จะแซงเหรอ โดนบางวงในขนาดนั้นเนี่ยนะ จะแซงยังไง
แซงจากวงนอกไง
จี้แซงขึ้นหน้าเหรอฮะเออพูดจริงเหรอ
เออโอ้ โอ้เย่
ไปเลย
โอ้เย่ โอ้
โดนแซง
เลือดมันร้อน
ท่ามกลางสายตานับร้อยคนขนาดนี้ ฉันคงไม่รู้หรอกว่าจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน มาเลย โอเค มันคงไม่เข้าวงในละ ฮะ
โอ้โห เปลี่ยน หลอกครับ หลอกล่อ หลอกล่อ เปลี่ยนจากวงใน
ฮะแปดหกหายไปแล้ว
เปลี่ยนจากวงนอกเป็นวงใน
ไม่จริงอะ อ๋อ มา เฮ้ยไอ้บ้าเอ้ย
<laughs> เปลี่ยนจากนอกเป็นวงใน โหขึ้นขึ้นฟุตบาทเลย
อ๋อ
โอ้ย
คุยเสร็จกัน เดิน understeer ตอนกำลังเข้าได้ข้อเข็มฉันได้ อ๋อ ใกล้ทำเป็นแซงวงนอกแล้วก็
โอ้โห
braking drift เปลี่ยนลายไปด้วย แปดหกเป็นรถที่ทำได้ขนาดนี้เชียวเหรอเนี่ย แต่แค่นี้อย่าคิดว่าแกจะชนะฉันได้นะถ้าตั้งหลักพร้อมกันได้เมื่อไหร่ฉันเหยียบทิ้งแกแน่ ฉันจะแสดงพลังแฝงของสามสองให้ดู เฮ้ย เยอะอะ
ลื่น
อ๋อ
oversteer เย้
อ๋อ
ดิบหลบ
อ๋อ หมุน น่าเชื่อเนอะ นี่เราแพ้แล้วเหรอ
โคตรจะเท่
แพ้โดยสิ้นเชิง ใช่สิ คนที่แพ้คือฉันต่างหากเล่า เจ้าเนี่ยจะแพ้แปดหกได้ยังไง
<laughs> โอ้โห โดนสับขาหลอก
คิดว่าจะมีนักซิ่ง จะว่าช็อกมันก็ช็อกอยู่หรอกนะ กลับรู้สึกโล่งชอบกล
โอ้
เพราะแพ้โดยที่พยายามอย่างเต็มที่แล้ว คอสเจ็ดหมื่นอีกแล้วเหรอ
<laughs> ขอเจ็ดหมื่น
จะรับ
เปลี่ยนบางป้าไปเลย
เยอะแต่ก็มีชนะแล้วใช้เยอะ ใจเยอะใจเยอะใจเยอะ
ชนะสามสอง <laughs> รุ่นพี่หน้าเบือไปเลย
อ๋อเหรอเหรอ
ไม่รู้จะทำตัวยังไง
เฮ้ย มั่ง แค่พิที่สี่ว่า
ไปได้ยังไง
ได้ข่าวแบบนั้นนะ
ทำไมถึงแปดหกอ่ะ
<laughs> ได้หน้า
ชนะแล้ว ชนะแล้วชนะแล้วมาท่อข่าวลือมั้ง
เป็นอย่างที่แกว่าเลยบุญตาโปรจริงๆ ได้เห็นของดีแล้วเป็นไงบ้างล่ะฮะ
โคตรจะเก่ง
บี เอส ของเครื่องจักร ไม่มีทางจะสู้ขาขวาของนักซิ่งที่เก๋าเกมได้หรอกนะ ดีแล้ว
อืม
นานๆทีฉันจะได้เต้นแบบนี้สักที แปดหกได้เป็นเป้าหมายที่ไม่เสียแรงจับตามองจริงๆเลย
กำชัยกลับบ้าน ชนะแบบ โคตรเท่ <sighs> รู้สึกอยากไปแข่งแล้วอ่ะ
ผมไปนอนก่อนนะครับพ่อ
อืม พ่อไปแต่งมาเองไอ้น้อง
เฮ้ยเฮ้ยฮะ โอ้โห เฮ้ย
ซื้อจนได้แปดหกอ่ะ
<laughs>
แอบงุบงิบมาตลอดเลยนะเนี่ยวันนี้เป็นวันเอารถออกวัน
ซื้อแปดหกเหรอ
เฮ้ยนี่นี่ยังสวยอยู่เลยนี่นะนี่แปลว่าแกไปยอมกราบกรานอ้อนวอนให้พ่อน่ะเป็นคนค้ำให้เหรอ
แรก พอดีได้เจอร้านที่เขาใจดีหน่อยนะครับก็เลยซื้อมา
เอาเหรอ
เอ้
ถูกถูกมาก
ย
จริงอะ
เลย
แปดหกสองคัน
เอ้ยจริงดิเฮ้ยเจอของดีอย่างไม่คาดคิดมาก่อนเลยนะเนี่ยเนาะโอ้โหอิสกิ
แม่เขินเขิน เขิน
ตกใจหมดเลยอะแกซื้อจริงๆหรือเนี่ยอิซึกิฮะ
<chuckles>
มันแน่อยู่แล้วถ้าก็มีฉันไม่ยอมให้แกนำหน้า
คุย
<laughs>
ไปมากกว่านี้หรอกตั้งแต่วันนี้แหละฉันจะมุ่งเป็นคู่หูแปดหกสุดยอดของอากิระให้ได้
นี่
เออนี่นี่นี่พูดแล้วห้ามคืนคำนะเว้ย
โคตรโม
ความจริงแล้วผมดีใจดีใจจะไปคืนนอนไม่หลับทั้งคืนเลยขอ
เขาบอก
<laughs> เออนี่ฉันเข้าใจนะคืนก่อนไปถอย
บอก
เอส หนึ่งสาม วันแรกเนี่ยฉันก็นอนไม่หลับเหมือนกันล่ะ
นั่นน่ะสิค
อืม
รับจะว่าไงดีก็มันรถของเรานี่นารถของเรา
เห่อรถจัดจัด
ระวังน้ำมูกนะ
ได้มาแล้วก็ยังนึกว่าฝันอยู่เลย
อือหือ เดี๋ยวเลอะ
ล้อธรรมดากับยางปีเจ็ดสิบเหรอก็ต้องเปลี่ยนกันเยอะเลย ไหนแกลองติดเครื่องดูสิอิสกิ
เออใช่ใช่เออเออติดนะ
อืม
ได้เลยครับ
เออ
เสียงหวานไหม
เสียงหวานไหม
ฮะ
เฮ้ย
ทำไมเสียงเป็นไง
เฮ้ยมันยังไงอะ
เป็นไงเป็นไงเป็นไงเจ๋งป้าเจ๋งป้า
เฮ้ยอิสกิ มันมันยังไงอยู่นะรู้สึกเสียงมันทื่อๆชอบกลแฮะ
ท่อธรรมดาก็อย่างนี้อะมั้ง
ก็ธรรมดา
อืม
เสียงมัน
เออไม่ต้องห่วงละครับผมก็เปลี่ยนท่อแน่ อยากให้เสียงดีเหมือนเทรนโนบ้านทาคุมิจัง
โอ
โอ้ฝัน
้
อืม
อืม
มันมันรู้สึกแปลกๆไม่ค่อยดียังไงก็ไม่รู้ไหนลองเปิดฝากระโปรงดูหน่อยสิอิสกิ
เจ๋ย
เออ มันเป็นกระเทยหรือเปล่าดูดิ
<chuckles> เป็นกระเทยหรือเปล่า
เออ
เปิดทำไม
ไม่รู้นะ
มันเป็นกระเทยหรือเปล่า
โอ้ นั่น
โอ้
เป็นไงครับ
ว่าแล้ว
นะ
มีอะไรฮะ
ทำไม เกิดอะไรขึ้น
จริงอย่างที่คิดเลย
มีอะไรเฮีย
มีอะไรเหี้ย
แกซื้อมาผิดแล้วอิสกิ
นั่นไง โอ้โห
<laughs>
อะซื้อมาผิด
ผิดยังไงอ่ะ
นี่ไม่ใช่แปดหก
หา
เอาไม่ใช่แปดหก
นี่มันแปดห้านะฮะ
นั่น
แปดห้า
แปดห้าไม่จริงอะ เอ อี แปดห้าเหรอ
เอ้ยแปดห้า
ไม่เหรอ เอ้ย มัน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  มันกระเทยอะ
<laughs> มัน
แปดหกกับแปดห้าดีออนี่เหมือนกันแต่เหมือนกระต่ายกับเต่าต่างกับเราฟ้ากับเหวเลยนะเว้ยอิสกิ
มันกระเทย
เพราะเครื่องของแปดหกคือ ดี โอ เอส ซี แต่เครื่องของแปดห้าเนี่ย เอส โอ เอช ซี นะสิ
ดี โอ เอส ซี กับเอส
กระเทย
โอ เอส ซี เนี่ยมันคนละเรื่องกันเลยนะขอบอกแกซื้อมาทั้งที่ไม่รู้อะไรเลยอย่างนั้นเหรอทุเรศจริงๆเลย
ใช่ ใช่ ก็หลอก
เบอร์จริง
ขอโทษ
<laughs>
คือมัน
ขำ
นี่มันมันมันตลกเกินห้ามใจนะขอขอคาเล็กน้อยก็แล้วกันนะ
ปวดท้องเลย
โอ้ยกระเทย
มันกระเทย
เดี๋ยวสิอิสกิอิสกิเอาเอาเฮ้ยเฮ้ย ร้องไห้โฮอ่ะเฮ้ยเออ ยังไงอ่ะ
ล้อแรงไป
มันก็เกินไป ลองแกมาเป็นอิสกิดูบ้าง
ขอโทษครับ
กระเทย
หน่อย
มีรถก็เท่แล้ว ไม่จำเป็นต้องแรงมากหรอก
แปลกใจฉันหน่อยก็เลยแอบไปซื้อคนเดียว ไม่น่าเลยฉันก็คิดอยู่แล้วเจียวมันถูกไปหน่อยสำหรับแปดหกอะ หลงดีใจอยู่คนเดียวไม่ได้รู้อะไรกับชาวบ้านก็เลยฉันอายจนแทบแทรกแผ่นดินหนีอยู่แล้ว แกเองก็แอบหัวเราะเยาะฉันอยู่ในใจสิใช่เปล่า
ไม่นะ ที่จริง ฉันแอบอิจฉาแกด้วยซ้ำไปอ่ะ
แกอิจฉาทำไมอ่ะ
อืม
ไม่ต้องมาล้อฉันเล่นหรอก
ฉันไม่ได้ล้อแกเล่นนะ แกยอดไปเลยนะ มีรถของตัวเองทั้งที่อยู่มปลายอยู่เลยอ่ะ
รถของตัวเองเหรอ
ใช่สิ จะเป็นแปดห้าก็ไม่เห็นเป็นอะไรเลยนี่แค่มีเครื่องมีล้อวิ่งได้ก็พอแล้วล่ะ ถึงจะไม่มีกำลังแต่ขาลงก็ซิ่งได้ ฝึกอัดเยอะๆสิเดี๋ยวมันก็มีเทคนิคของตัวเองละ
อืม มีรถของตัวเองก็โคตรโหดแล้วมปลายอ่ะ
รถเนี่ยมันดีออกนะ
ฉันรู้สึกเหมือนแกเปลี่ยนไปเลยแฮะ
จริงเหรอ
เออเมื่อก่อนอะเหมือนแกไม่สนใจรถเลยแท้ๆแต่ก็มี ฉันรู้สึกเหมือนฉันจะชอบจะแปดห้านี่ขึ้นมาซะแล้วเนี่ย เพราะยังไงอะฉันก็ยังฝีมือไม่ถึงขั้นอยู่ดีอะ
เออนั่นสินะ
นี่
อืม
แกไม่ต้องไปย้ำถึงขนาดนั้นก็ได้
นั่นสินะ
เอ๊ะว่าแต่ว่าเราเอาไปเขาอากินะดูดีกว่านะทาคุมิ
เออ
แกไปกับฉันหน่อยนะ
เอาแปดห้าของแกไปเนี่ยนะ
ทาคุมิ
ทาคุมิ
เฮ้ยเดี๋ยวสิ
งั้นคืนนี้สี่ทุ่มฉันจะมารับแกนะห้ามเบี้ยวนะ
เออ
รอฉันนะห้ามแอบนอนก่อนนะ
ฉันก็อยากจะเห็นเหมือนกันนะนะ
ใครจะไปนึกไปฝันว่าสามสองจะแพ้แปดหกแล้วพักพวก
อืม
หมดกัน
วันนี้แปดหกไม่มาแต่แปดห้ามานะครับ
เสียงอะไรเสียงอะไรดูดิ ฮิโรมิจิอะไรอ่ะ
เฮ้ยนั่นมันแปดหกนี่นะ
ใช่คันนี้หรือเปล่านะ
เย้ สนุกจริงๆขับรถบนเขาเนี่ยมันสนุกจริงๆเลยถึงทางตรงจะช้าหน่อยแต่ตอนเข้าโค้งก็โอ้ยนะทาคุมิ
ก็
อืม
เงี้ งี้เอ้ยเอ้ยเท่เอ้ยชอบ
แกทำอะไรแกฮะ
แหมก็พอมาดูห่างๆอย่างนี้แล้วมันก็เท่ไม่หยอกเลยนะ
ก็เท่ไม่หยอกเลยนะ
เท่จริงๆเลย เลวินของฉันดีจังที่ซื้อเลวินของฉันนะดีจังเลยเท่
อารมณ์ดีจริงๆเลยนะ
อารมณ์ดี
อะไรวะ เด็กอมมือนี่หว่าแบบนี้เนี่ย
ไม่ใช่พวกนี้หรอกนะ ยอดฝีมือที่กระทั่งสามสองยังแพ้ไม่ใช่เด็กกะโหลกกะลาแบบนี้หรอกวะ
เออจริงว่ะ
นี่พวกแกอายุเท่าไหร่แล้วฮะมีใบขับขี่หรือเปล่าถ้าไม่มี ฉันไม่ปล่อยแน่นะ
ไม่มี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 ครับ
เดี๋ยวเด็กมันกลัวพี่
เห็นอย่างนี้ก็สิบแปดแล้วนะครับ
อะไรกันพวกนี้ ทำมาข่มกันอยู่ได้
เฮ้ยแกจะแกล้งเด็กไปทำไมวะฮะพี่ใหญ่
ฉันไม่สบอารมณ์ เป็นเด็กแท้ๆกระแดะขับแปดหกถ้าไปเรียนแบบนักซิ่งไปได้
เฮ้ยพวกแกไปเด็กแถวนี้ช้าป่ะที่จะเห็นแปดหกคันที่ดังๆนั่นรู้จักป่ะรู้จักไหม อึ้งเหรอ
ยืนเบ้ออยู่ทำไมเล่าแกรู้จักไม่ใช่เหรอ
ทำเก่าทำเก่า
จะว่ารู้จักก็รู้จักนะครับแต่วันนี้เขาคงไม่มา
หรอกให้แน่ๆโอ้ยเซ็งชิปเลยอุตส่าห์ถอมาด้วยแท้เลย
เซ็งก็กลับเถอะไปจะอยู่เลย
นี่พวกแก ฉันจะบอกอะไรให้อย่างนะจะแอคเป็นนักซิ่งก็ได้แต่อย่าให้มันเฮยมากนักแปดหกอะไรกันเนี่ยฮะ
เบาพี่
ยังใช้แม็กซ์เฮยๆของเดิมอยู่อีกเห็นแล้วแหมสมเพชเป็นบ้าเลย นี่
เอาพี่เดี๋ยวก็พังโอ้
เฮ้ยไปติของเขาได้ไง
แค่ถอยเสียเนี่ยเปลี่ยนซะหน่อยเซ่เคยจริงๆฮะ
มาพี่ก็
พวกแกรู้จักแปดหกกันบ้างหรือเปล่าถามหน่อยเด้
เออคือ นี่มันแปดห้าไม่ใช่แปดหกนะครับ
ย้อน
ผมอยากจะเปลี่ยนอยู่แต่ถึงเปลี่ยนไปเสียงก็ไม่ดีขึ้นหรอกครับจริง
ๆนี่มันแปดห้าเหรอ
ไม่ใช่เหรอ
อยากจะเปลี่ยนแต่ว่าทอของแปดห้านะไม่มีขายที่ไหนบนโลกหรอกนะจะบอกให้นะไม่มีขายหรอก
โอ้ยขำจนน้ำตา
หยาม
เลยป่านนี้แล้วยังขับแปดห้า
ตบสักทีดีไหม
เด็กอย่างแกดีนี่หว่า
เฮ้ยกลับเถอะกลับเถอะโอ้โหนี่ไม่ได้หัวเราะแทบตายงี้มานานแล้วตั้งแต่กูนอนเชิญยิ้ม
ขากลับจะให้รถทัวร์ไล่บี้ก็ได้นะ
ระวังรถทัวร์มันดุมันชอบเคี้ยว
ตบมาสักทีดิ อิจิวระจัดการสิเพื่อน จัดการมัน ให้มันมาแหยมแถวถิ่นอากินะได้
ขากลับจะให้รถทัวร์ไล่บี้ได้ได้น้องเฮ้ยไม่ได้เรื่องเลยขับรถเก่า
ปากแจ๋วปากแจ๋ว
น่าเกลียดที่สุดเลยฉันไม่ปล่อยให้มันลอยนวลแน่ อิสกิ ขอฉันยืมรถขับแป๊บหนึ่งนะเข้า
ไป
เดี๋ยว
ไป
เฮ้ยแกจะทำอะไรของแกเนี่ยฮะจะไล่ตามมันทันเหรอไม่ไหวหรอกก็เครื่องสะบักสะบอมอะยังก็เป็นของปีเจ็ดศูนย์นะทาโกมิ
ไม่เกี่ยวกันหรอกนะ
เฮ้ยอย่าเลยทาโกมิ
เออ
ไม่มีแถมยัง
ของพันนั้นเนี่ยฉันไม่รู้จักหรอก
เออ
แกอาจหวาดเสียวนิดหน่อย แต่เชื่อมือฉันเถอะ ทนไว้หน่อยนะ
อือ
ฉันไม่ปล่อยให้
สั่งสอนให้มันรู้
แกไปทำพังแน่
สั่งสอนให้มันรู้ว่าใครเป็นใคร อย่ามาแหยมแถวแถวแถวเขาอากินะ
ว้าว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 
<laughs>
ตะโกเบียตะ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 โกเบียโอเคครับครับครับแปดเท่าฉันเบาๆหน่อยตะโกเบียขอร้องละอ๋อ อ๋อตะโกเบีย
มาแล้ว โชว์อิทธิฤทธิ์แปดห้าให้มันดูหน่อย เฮ้ย จบซะละ หมั่นเขี้ยวอ่ะ เออ หมั่นเขี้ยวอ่ะ อย่าคิดจะลองดี ปากดี ปากแจ๋ว เดี๋ยวโดนทากุมิ เออ <sighs> คนละขึ้น กดอารมณ์ โอเค ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ อี พี ที่สิบ ชอบกันหรือเปล่า ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ ถ้ามีอนิเมะที่อยากให้ Reaction ก็อย่าลืม คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับ สำหรับวันนี้ก็ สนุกกันมากๆพอแล้ว <laughs> ลาขอลากันไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย ไซโยนาระ